สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวน่ารู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเคยนะครับ ไขความกระจ่าง ทำไมวัดพระแก้วถึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยสักรูปเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งท่านพระอาจารย์มั่น พักที่วัดป่าบ้านหนองผือ พระอุปัชฌาย์อุ่น พระครูบริบาลสังฆกิจ อุ่นอุตตโม วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้ไปกราบนมัสการฟังเทศน์ และได้นำรูปพระแก้วมรกตขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นภาพพิมพ์ใส่กรอบไปถวายท่านพระอาจารย์ แต่ดูท่านจะลืมทำความสะอาด เพราะมีฝุ่นจับอยู่ ท่านพระอาจารย์ก็น้อมรับด้วยความเคารพ หลังจากท่านอุปัชฌาย์อุ่น ลาลงกุฏิไปแล้ว ท่านพระอาจารย์ได้ทำความสะอาด โดยเอาผ้าสงน้ำของท่านมาเช็ดถู ผู้เล่าหลวงตาทองคำพิเนตรกรม เอาผ้าเช็ดพื้นเข้าไปช่วยทำความสะอาดด้วย เพราะเห็นว่าผ้ายังสะอาดอยู่ ท่านหันมาเห็นเข้า พูดว่าอะไรกัน นั่นรูปพระพุทธเจ้าแท้ๆ อย่างเอาผ้าเช็ดพื้นมาถูได้ ผู้เล่าสะดุ้งไปทั้งตัว เพราะความโง่เขลาปัญญาอ่อน ท่านก็เลยทำความสะอาดเอง เสร็จแล้วก็มีเพื่อนภิกษุทยอยกันขึ้นไป รวมทั้งท่านอาจารย์วิริยังด้วย ท่านเลยเทศถึงความมหัศจรรย์ของพระแก้วมรกต ท่านว่าพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ฉิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้น มีปัจจัยสามอย่างคือ หนึ่ง เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา สอง เกิดกรียุคในประเทศนั้น สาม ด้วยความรัก และท่านยังบอกอีกว่า วัดพระแก้วนี้เป็นวัดพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ เพราะพระสงฆ์มาจากตระกูลต่างๆ ทั้งหยาบ ทั้งละเอียด ไม่รู้พุทธอัธยาศัย พุทธธรรมเนียม และพระพุทธเจ้าเป็นทั้งกษัตริย์ และผู้สุขุมารชาติ เมื่อพระสงฆ์ไม่รู้พุทธธรรมเนียม ถ้าไปอยู่ก็มีแต่บาปกินหัว ผู้รู้ทั้งพุทธอัธยาศัย และพุทธธรรมเนียมแล้ว มีพระมหากษัตริย์องค์เดียวเท่านั้น ครั้งพุทธกาลก็มีพระเจ้าพิมพิสารเท่านั้นทรงรู้ แต่ของไทยคือพระมหากษัตริย์ทรงรู้มาแล้ว ได้ทรงสร้างวัดถวายจำเพาะพระแก้วเท่านั้น พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล คือจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในการข้างหน้า ตั้งแต่วาสนาบารมีมากน้อยต่างกันเท่านั้น ท่านจึงทรงรู้พุทธอัธยาศัยเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า ผู้ใดย่างกรายเข้าสู่วัดพระแก้วเป็นบุญทุกขณะที่อยู่ในบริเวณวัด แม้แต่ชาวต่างชาติมีโอกาสเข้าไปในบริเวณวัดพระแก้วจะด้วยศรัทธาหรือไม่ก็ตาม ก็ได้เข้ามาสู่วงพระพุทธศาสนาโดยปริยาย หรือจะบังเอิญก็แล้วแต่ สามารถเป็นนิสัยให้เข้ามาได้ ต่อไปจะสามารถเกิดเป็นคนไทยสืบต่อบุญบารมีสำเร็จมรรคผลได้ ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลจากหนังสือรำลึกวันวาน บันทึกโดยหลวงตาทองคำจารุวันโน คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ